สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูเทคนิคการปลูกข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกถึงเทคนิคการปลูกข้าวโพดนะครับ พื้นที่น้อยๆนะครับ ใครอยากจะ เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องนิดนึง ใครอยากจะปลูกนะครับ พื้นที่มีไม่มากนะครับ ลองดูวิธีนี้นะครับ เนี่ยครับ ทำแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีนะครับ ความกว้างความยาวนะครับ อย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ใครอยากปลูกนะครับ ทาวน์เฮาส์นะครับ หรือบ้านเดี่ยวที่ไม่กว้างเนี่ยครับ4 เมตรเองครับ4 เมตรครึ่งประมาณนี้ครับ นี่ครับ เตรียมดินไว้เนี่ยอย่างนี้นะครับ เรายกร่องไว้นะครับ เนี่ย หลังบ้านเรานะครับ บ้านเดี่ยวหรือว่าเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ เราก็ยกนะครับ ยกขึ้นไว้งี้ก่อนนะครับ เนี่ยสัก4 เมตรครึ่งก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ ที่กว้างเราก็ยกสัก5 เมตรเนี่ยครับ อย่างนี้ครับ ยาวไปเนี่ย4 เมตรครึ่งนะครับ เนี่ยผมยกร่องไว้ นะครับพอยกร่องเนี่ยดินเดิมเนี่ยเขาแข็งไม่มีสารอาหารอะไร มันอาจจะมีแต่น้อยแล้วก็นะครับ พอยกขึ้นมาแล้วก็นะครับเอาวัชพืชออกให้หมดนะครับ วัชพืชออกให้หมด แล้วก็นำดินพวก ใบกัมปูที่เราผสมแล้วที่มีปุ๋ยขี้ควายนะครับ แล้วก็เรา เอามาโรยด้านบน พอดินร่วนหมดแล้วเราก็เอามาโรยด้านบนแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับเวลาฝนตกอะไรเนี่ยเขาซึมลงไปเองเห็นไหมครับเนี่ยครับรอยผมโรยไว้นะนี่ครับนี่เห็นไหมพวกกัมปูพวกขี้ควายนะเห็นไหมครับ นะครับนี่เราก็เอาพวกนี้ออกให้หมดนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยเราก็รื้อออก นะครับ ออกกันไว้นะครับ เนี่ยครับพวกเนี้ย หญ้าออกเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นมานะครับ เอาโคนเอาอะไรออกนะครับ เนี่ยครับ เราก็เตรียมไว้อย่างนี้ก่อนสัก5 วันก็ได้นะครับ ถ้าอย่างรีบๆก็5 วันหรือว่าจะให้ดีผมให้สัก15 วันนะครับ เตรียมไว้อย่างนี้พอดินก็เข้ากันดีนะครับ เนี่ยเราก็เฉาะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าฝนตกเราก็ ไม่ต้องรดน้ำแต่ถ้าเรามีน้ำฝนไม่ตกนะครับ เรามีสายประปาอะไรเราก็ฉีดบ่อยๆ วันละครั้งก็ได้ครับ แล้วเราก็ใช้ จอบหรือเสียมเล็กๆก็ได้พรวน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 ไปเรื่อยๆนะครับ พอพรวนเสร็จได้ที่แล้ว เราก็มาดูแปลงนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้นะ นี่ครับ อันนี้ผมลงข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดนะครับ พันธุ์ ลูกผสมนะครับ ซื้อนะครับ เมล็ดมานะครับ เมล็ดที่เป็นถุงมานะครับ ยี่ห้ออะไรก็ลองเลือกดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ข้าวโพดผมซื้อพันธุ์ลูกผสมมานะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ผมลง ทุกหลุม หลุมละ2 เม็ดนะครับ ปล่อยเลยนะครับ แล้วแข็งแรงมากนะครับข้าวโพดไม่ค่อยตายนะครับ ดูอันนี้ปลูกหลังจากเราเตรียมดินอย่างแปลงอย่างนู้นเสร็จใช่ไหมครับ เราก็กดหลุมนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝังเม็ดข้าวโพดลงไปนะครับ แล้วเราก็ เอาดินมาโปะๆบางๆนะครับ แล้วเราก็ฟางคลุมนะครับ ฟางคลุมบางๆก่อนนะครับ พอฟางคลุมบางๆเสร็จนะครับ พอก็แทงขึ้นมานะครับ พอก็แทงขึ้นมาสักประมาณขนาดนี้ เราก็เอาฟางมาคลุมให้หนาขึ้นนะครับ พอต้นเขาแทงพ้นฟางได้แล้วเนี่ย พอพ้นขึ้นมาแล้วเนี่ย สักนิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่งนะครับ เราก็เอาฟางใหม่นะครับ มา ฟางใหม่นะครับ มากบนะครับ มากบ เพราะว่าเราต้นเขาแทงขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถเอาฟางมาโปะซ้ายฝาได้ คือที่นี่นะครับ เวลาฝนไม่ตกมันร้อน และเนื่องจากว่าที่ผมกบฟางแล้วหนาเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เวลาร้อนแล้วต้นข้าวโพดเล็กเนี่ย ผมก็กลัวว่าเขาเหี่ยวเฉานะครับ ผมก็ป้องกันไว้หนึ่งความชุ่มชื้นมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าฝนตกก็ดีเลยนะครับข้าวโพดก็เป็นพืชที่ชอบฝนนะครับ น้ำ ขังข้างๆเล็กน้อยแล้วเวลานั้นเขาระหาย เขาเรียกว่าแห้งไปก็ไม่เป็นไรครับข้าวโพดเห็นไหมครับเขาชอบแดดนะครับ ทนแดด ทนฝนนะครับ แล้วก็ ต้นเล็กเนี่ยเราช่วยเขานิดนึงนะครับ ให้โคนเขาไม่ร้อน เดี๋ยวพอเขาใหญ่ปุ๊บเนี่ย เราก็ปล่อยได้แล้วนะครับไอ้เรื่องฟางนะพอเขาโตสัก เม็ดหนึ่งแล้วเนี่ย เราปล่อยได้แล้วครับ50เซนขึ้นไปแล้วก็ผมก็ปล่อยแล้วนะครับ ก็ปล่อยฟางไม่ต้องเติมแล้ว เพราะว่าเขาทนแดดได้แล้ว ทนร้อนได้แล้วนะครับ เราก็หยอดไว้หลุมละ2เม็ดนะครับ3วันเองนะครับ หลังจากหยอดเมล็ด3วันเขาจะแทงขึ้นมาแล้วนะครับเมล็ดพันธุ์ที่เราดีๆเนี่ย3วันเขาแทงขึ้นมาแล้วนะครับ แทงขึ้นมา3วันแทงเราก็อย่างที่บอกฟางกบแล้วเราก็ปล่อยเขานะครับ หลังจากนั้นสัก10ถึง10วันนะครับ หลังจากเขาแทงขึ้นมาได้10วัน ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ200มิลลิลิตรต่อน้ำ10ลิตรราดเลยครับ ลดเลยครับ เนี่ยครับลดเลยนะครับ ลดเลยเขาจะพุ่งดีมากแล้วงามนะครับ ไม่ตายเลยสักต้นเดียวนะครับ ไอ้ที่ว่าตรงนั้นมันตายนั่นคือ หมาผมวิ่ง นะครับ หักเลยนะครับ หมาผมวิ่งใส่นะวิ่งข้ามวิ่งลุย เนี่ยครับ ผมลองปลูกไว้ทานนะครับ เนี่ยครับ1แปลงนะครับ เนี่ย4 เมตรครึ่งนะครับ2แปลงนะครับ นี่2แปลง นะครับ เม็ดหมดก็อยู่ที่2แปลงครึ่งนะครับ ผมซื้อมา น่าจะ25 บาทนะครับห่อหนึ่งนะเนี่ยครับ2แปลงครึ่งเดี๋ยวเราลงมาดูนะครับ ว่าเราจะได้กิน ข้าวโพดกี่ฝักนะครับ น้ำหนักกี่กิโล แล้วเนื้อเขาจะอร่อยขนาดไหนนะครับ โดยการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะเรามาดูต้นใกล้ๆนี่ครับ แข็งแรงไหมครับข้าวโพด ไหมครับ นี่ครับ แปลงนี้เห็นไหมครับ ผมลงได้5หลุมเห็นไหมครับ ยังเหลือ นะครับ เนี่ยพอเรายกแปลงไว้แปลงหนึ่งอย่างเงี้ยครับ เราเตรียมไว้เลยครับเนี่ย อย่างผมก็ไม่ยกครึ่งแปลงเห็นไหมครับ หยอดได้5หลุมเนี่ย ผมยกไปทั้งแปลงแล้วทีเนี้ย ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงอะไรนะครับ เราก็เอามาลงได้เลยเพราะดินเราผสมไว้แล้ว พอลงเสร็จปุ๊บก็อย่างที่บอกฟางบางๆคุมนะครับ พอเขาแทงขึ้นปุ๊บเราก็กบ โคนเขาให้ดี นะครับ อันนี้อาจจะลงเป็น ฟักทองนะครับ หรือมะเขือ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น แตงกวาก็ได้แต่ต้องทำลงแต่ถ้าฟักทองเนี่ยจะดีสุด เราปล่อยเขาเลื้อยไปกับสนามหญ้าได้เลยนะครับผมมีสุนัขเขาก็ต้องลุยแน่นอนนะครับ เนี่ยครับอันนั้นยกไว้ นะครับ อย่าลืมนะครับ ปลูก ข้าวโพดง่ายมากเลยนะครับง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเลย ผม ไม่ได้ใช้เคมีใดๆ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยครับ ใช้เป็นแค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ดินเนี่ยเราผสมเราใส่ขี้ควายไว้อยู่แล้วนะครับ นู่นครับ แปลงนั้นก็ยกไปอย่างนั้นเลยนะครับ สัก15วันนะครับ เนี่ยครับ3 วันเขาก็แทงขึ้นมาแล้วทีเนี้ยสัก10 วันเราก็ราดจุลินทรีย์เนี่ยผมราดจุลินทรีย์ไปแล้ว1หนนะครับเดี๋ยวอีก 1 รอบนะครับเขาจะพุ่งขึ้นมาเลยนะครับราดจุลินทรีย์จะพุ่งดีมาก เป็นข้าวโพดข้าวโพดพันธุ์ สายพันธุ์ลูกผสมนะครับ สายพันธุ์ลูกผสมจริงๆที่เนี่ยเขาดินที่เนี่ยเขาปลูกมันอยู่แล้วกับอ้อยนะครับแข็งค่อนข้างแข็งข้าวโพดเนี่ยน่าจะพอได้ผมก็ลองดูนะครับอันนี้ปลูกไว้ทานนะครับแล้วก็ศึกษาด้วยนะครับว่า ได้ผลดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องระวังนะครับมีหนอนนะมันจะมีหนอนเขียวๆนะครับมากินใบเราคอยเอาออกถ้าไม่งั้นก็จะกินหมด เป็นหนอนคล้ายๆกินใบ คล้ายๆใบมะนาวใบอะไรเป็นหนอนเขียวเลยครับเป็นหนอนเขียวจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย ก็ต้อง ดูแลนิดนึงคอยเอาออกนะครับเนี่ยครับก็ขึ้นทุกหลุมเลยเห็นไหมครับ ขึ้นทุกหลุมเลยนะครับนี่ ครับวันนี้ก็มาบอกเทคนิคนะครับเนี่ยสำหรับท่านที่มีที่น้อย สมมติว่าอยู่ในเมืองนะครับทาวน์เฮาส์หลังบ้านมีที่สัก5 เมตรอย่างเงี้ยครับถ้าอยากปลูก ก็ยกได้เนี่ยห่างแค่เมตรเดียวนะครับ ช่องห่างระหว่างร่องนะครับเนี่ยวางร่องนี้นะครับร่องนี้มาร่องนี้1 เมตรครับแค่1 เมตรวัดเลยครับแล้วก็ขุด วิธีขุดก็คือขุดฝั่งนี้ขุดก่อนฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนให้เป็นแถวไปก่อนนะครับ ขุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้เป็นแถวไปก่อนขุด2 รอบ นะครับขุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นแถวเนี่ย2 รอบ นะครับแถวนอกแล้วก็แถวในขุด2 รอบเพื่อให้เขาแบบ ร่วนนะครับแล้วก็ไปขุดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ2 รอบเหมือนกันแล้วก็ขุดนะครับหัวท้าย นะครับให้ขึ้นมาแล้วก็เราก็ขุดกลางรอบสุดท้ายนะครับเฉาะกลาง ไล่เฉาะกลางมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับดินก็จะร่วนหมด นะครับร่วนหมดแล้วเราก็ยก นะครับขึ้นมาเป็นลูกอย่างนี้ นะครับแล้วเราก็นำ ดินก้ามปูที่เราผสมปุ๋ยไว้นะครับที่เราผสมสูตรผสมเราไว้แล้วเนี่ยเราก็มาเทราดเลย รดเลยครับราดไปให้หมดเลยแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้15 วัน เดี๋ยวฝนตกมั่งถ้าฝนไม่ตกเราก็รดน้ำเขาจะซึมเข้าไปในดินที่เราขุดยกร่องไว้นะครับ อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะครับ เทคนิคของผมเลยนะ ยกร่องเสร็จนะครับใช้ปุ๋ย ใช้ดินที่เราผสมไว้มีทั้งขี้ควายนะครับมีทั้งใบก้ามปูมีถ่านดำมีปูนขาวเรียบร้อยเราก็เทราดเลยครับ นะครับเทราดเลยครับ แล้วเราก็ปล่อยนะครับสัก15 วัน ฝนไม่ตกใช้น้ำรดเนี่ยเขาจะซึมลงไปในดินถ้าฝนตกก็ดีเลยเราไม่ต้องรดนะครับเขาไอ้พวกดินที่ผสมที่มีปุ๋ยมันจะซึมลงไปในดินที่เรายกร่องไว้นะครับจะเป็นดินที่ดีแล้ว15 วันเราก็เอาเม็ดมาหยอดแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ครับเห็นไหมครับทุกเม็ด ทุกหลุมได้ผลหมดเลยครับผมปลูกนะครับไม่ตายสักต้นเดียว อันนี้ก็เกือบ20 วันแล้วนะครับดูครับ นะครับวันนี้ก็นำเคล็ดลับดีๆมาฝากสำหรับท่านที่มีพื้นที่น้อยบ้านเดี่ยวในเมืองอยากกินข้าวโพดปลอดสารนะครับลองทำอย่างผมเองเนี่ยแค่4 เมตรครึ่งเองนะครับยาวเนี่ย ห่างแค่เมตรเดียวบางท่านมีที่หลังบ้านสัก15 เมตรท่านก็ได้แล้ว3ร่อง นะครับสัก15เมตรหรือ10เมตรก็ได้แล้วครับ2ร่อง ถ้า10เมตรเราก็ได้2ร่องแล้วนะครับเนี่ย บางมีที่กว้างด้านหลังบ้านยาวสัก6เมตร7เมตรเนี่ยนะครับท่านก็ทำได้ แล้วกว้างสัก5เมตรท่านก็ได้2ร่องนะครับ2ร่อง ก็เนี่ยเว้น1เมตร เว้น1เมตรนะครับเนี่ย ยกได้ประมาณ3ร่องเลยครับเนี่ยเราก็ได้กินแล้วนะครับ เนี่ยพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็สามารถปลูกได้นะครับดีกว่า เราไปปล่อยไว้เปล่าประโยชน์ถ้าไม่ได้ใช้อะไรนะครับขอให้มีแดดนะครับให้แสงแดดโดนเขานะครับข้าวโพดนะถ้าแสงแดดโดน นะครับน้ำดี นะครับจุลินทรีย์ลด รับรองครับได้ทานแน่นอน เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาดูว่านะครับฝักเขาใหญ่ขนาดไหนได้ผลดีขนาดไหนอร่อยไหม สำหรับวันนี้ถ้าชอบนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ช่วยกดแชร์เพื่อให้ ท่านที่อยากปลูกนะครับ มีพื้นที่น้อยๆจะได้รู้ปลูกได้นะครับเนี่ยร่องหนึ่งแค่4เมตรนะครับก็ลองทำดูนะครับ ได้ผลผลิตนะครับเราก็ไว้ทานนะครับ ถ้าชอบก็นะครับฝากกด ติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ